ก็ได้เน้นย้ำว่าตอนนี้มีผลการสำรวจที่เกิดขึ้นโดยทางประเทศออสเตรเลียนะครับ คือสถาบันโลวีได้จัดอันดับประเทศไทย เป็นประเทศที่สามารถรับมือการแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดเป็นอันดับ สี่ ของโลกจากประเทศที่สำรวจทั้งหมด เก้าสิบแปด ประเทศนะครับ โดยประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ได้รับมือได้ดีที่สุดในโลกนะครับ รองลงมาก็คือทางประเทศเวียดนามไต้หวันและประเทศไทยตามลำดับ นี่ก็คือสิ่งที่เราก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรา แล้วก็คนอื่นก็มา ชื่นชมกับเราด้วยนะครับ ตรงนี้เองนะครับก็เป็น สิ่งที่ท่านผอ.ศบค.ก็ได้กล่าวขอบคุณนะครับ ทุกคนที่ช่วยกันทำงานอย่างเสียสละอดทนอดกลั้นนะครับ ทุกๆอย่างท่านก็พูดนะครับว่า ตอนนี้ท่านก็เห็นทุกๆคนเป็นพระเอกไปทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครที่ที่ ทำอะไรไม่ดีนะครับ ท่านก็อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันในลักษณะที่มองเห็นด้านดีด้วยกันนะครับ แล้วก็ เป็น กำลังใจนะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของทางท่านผู้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ท่านก็ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงกลับคืนมาโดยเร็ว แล้วก็ขอบพระคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานเสียสละเพื่อประเทศชาติในครั้งนี้ร่วมกันนะครับ